สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลง โอกาสคนไทยเข้าถึงรถยนต์ไฟฟ้าฝีมือคนไทย อวจัดเวทีสัมมนาวิชาการ เทคโนโลยีและโอกาสทางธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงในประเทศไทยเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการเข้าถึงเทคโนโลยีการดัดแปลงรถเครื่องยนต์สันดาปภายใน ไอ ซี อี ไปเป็นรถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่หรือ บี อี วี นายธนาคาร วงดีไทย คณะอนุกรรมการแผนงานกลุ่มระบบคมนาคมแห่งอนาคต ได้ร่วมบรรยายพิเศษในหัวข้อ นโยบายและการให้การสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลง โดยกล่าวถึงภาพใหญ่ในเชิงนโยบายของประเทศไทยที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และมีความพยายามที่จะลดอุณหภูมิลง รวมถึงมีการประกาศเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ภายในปี สองพันหกสิบห้า ถือเป็นความท้าทายอย่างมาก เพราะการจะบรรลุเป้าหมายได้ทุกภาคส่วนต้องมีการเปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาด รวมถึงภาคส่วนของคมนาคมด้วย โดยในปี สองพันยี่สิบห้า นั้น มีข้อมูลข่าวว่าราคารถยนต์น้ำมันจะแพงกว่ารถยนต์ไฟฟ้า ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมเดิมจึงต้องเร่งปรับตัวตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้เท่าทันกับเทรนด์การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สำหรับประเทศไทยนั้นได้ประกาศว่าจะเป็นอาเซียน อี วี Hub รวมถึงกำหนดว่าในปี สองพันสามสิบ จะมีรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีการผลิตขึ้นภายในประเทศถึงร้อยละ สามสิบ หรือคิดเป็น หกถึงเจ็ด แสนคันต่อปี ซึ่งสัดส่วนในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจะเพิ่มมากขึ้นอย่างมาก ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมนี้จึงต้องพร้อมที่เปลี่ยนแปลง หากมีการวางแผนที่ดีจะสามารถยกระดับขีดความสามารถของผู้ประกอบการเดิมให้สามารถเดินไปต่อได้ เป็นที่มาของโครงการยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงหรือ อี วี Conversion ที่ช่วยยกระดับความสามารถของผู้ประกอบการไทย ภาพรวมของการพัฒนาด้านยานยนต์สมัยใหม่ในต่างประเทศ เมื่อเทียบกับจำนวนของประชากรกับประเทศไทยพบว่าเรามีจำนวนประชากรไม่มากนัก ดังนั้นหากจะแข่งขันในเรื่องของปริมาณการผลิต จะต้องทำให้ผู้ประกอบการที่มีศักยภาพสามารถเข้าสู่ตลาด เข้ามารวมตัวกันหรือเร่งพัฒนาเทคโนโลยี ในกลุ่มผู้ประกอบการที่มีความสามารถขึ้นมา ในไทยนั้นมีผู้ประกอบการอยู่หลายกลุ่ม ทั้งผู้ประกอบการเดิม ผู้ประกอบการรายย่อยใหม่ ผู้ประกอบการรายใหญ่ใหม่ และผู้ประกอบการต่างชาติรายใหม่ ตลาดในอนาคตจึงมีแนวโน้มเข้มข้นขึ้น และรุนแรงมากกว่าในปัจจุบัน รวมถึงผู้ประกอบการของไทยนั้นหลายบริษัท เริ่มเปิดตัวผลิตภัณฑ์ยานยนต์ไฟฟ้า ทั้งแบบดัดแปลงและแบบใหม่มากขึ้น อย่างไรก็ตาม การที่จะทำให้ผู้ประกอบการใหม่เหล่านี้สามารถแข่งขันได้นั้น จะต้องให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่การพัฒนาต้นแบบ แต่ต้องคิดว่าจะทำอย่างไรให้เข้าสู่การผลิตในเชิงปริมาณ ในราคาที่สามารถแข่งขันกับรถที่นำเข้ามาจากต่างประเทศได้ เป็นโจทย์ที่ต้องวางแผนและต้องคิดยุทธศาสตร์ที่เหมาะสมในการขับเคลื่อน กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือ อว ได้จัดทำสมุดปกขาว การส่งเสริมและพัฒนายานยนต์ทันสมัยขึ้น เพื่อเป็นข้อมูลในการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยานยนต์สมัยใหม่ หรืออุตสาหกรรมแห่งอนาคตได้อย่างราบรื่น มีความเกี่ยวข้องกับรถทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ รถไฟ เรือ และระบบอากาศยานที่ควรจะให้การสนับสนุนไปพร้อมกัน เพื่อให้ผู้ผลิตนั้นสามารถผลิตสินค้าออกสู่ตลาดได้ในหลายประเภท และได้มีการกำหนดยุทธศาสตร์การเปลี่ยนผ่านไปสู่ยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อยกระดับผู้ประกอบการไทยนั้นให้พัฒนาไปพร้อมกัน ทั้งในกลุ่มของยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลง และการออกแบบยานยนต์ไฟฟ้าใหม่ทั้งคัน ซึ่งการวิจัยและพัฒนามีความจำเป็นอย่างมาก ต้องพัฒนาให้แก่ผู้ประกอบการมีความรู้เชิงลึกมากขึ้น ในช่วงเริ่มต้นนั้นอาจจะเป็นการนำเข้าชิ้นส่วนจากต่างประเทศ แต่ในระยะถัดไปต้องส่งเสริมให้ผู้ประกอบการที่มีส่วนงาน อาร์ แอนด์ ดี ในบริษัทของตัวเองส่งเสริมให้สามารถทำงานวิจัยที่ยากขึ้น เพื่อพัฒนาไปสู่การเป็นผู้ผลิตในห่วงโซ่อุปทานให้กับบริษัทขนาดใหญ่ทั้งในไทยและต่างประเทศได้สำหรับเครื่องมือและมาตรการสำคัญที่รัฐบาลเริ่มนำมาสนับสนุนในด้านนี้ เพื่อผลักดันและช่วยเหลือผู้ประกอบการให้เข้าสู่ตลาดในระยะเริ่มแรกได้นั้น เช่น การสร้างตลาด การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ การจัดตั้งสถานีชาร์จ การลงทุน การให้เงินวิจัย รวมถึงการสนับสนุนเรื่องของการพัฒนาบุคลากรที่คาดว่าในอนาคตอุตสาหกรรมนี้จะมีความต้องการบุคลากรเพิ่มขึ้น จึงต้องเร่งทั้งการให้ทุนวิจัยและทุนพัฒนาบุคลากรไปพร้อมกัน ซึ่งขีดความสามารถของนักวิจัยไทยในปัจจุบันนั้นสามารถออกแบบระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า วิจัยและพัฒนาชิ้นส่วนสำคัญขึ้นภายในประเทศเช่นมอเตอร์ แบตเตอรี่ ตัวควบคุม พัฒนาการรวมระบบเข้าด้วยกันนั้น การออกแบบและกระบวนการในการทดสอบ การพัฒนาให้มีคุณภาพและมาตรฐานสากล การพัฒนาแพลตฟอร์ม อี วี และระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ และร่วมกันวิจัย พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตแม่พิมพ์ การออกแบบโครงสร้างน้ำหนักเบาเป็นต้น แต่ส่วนที่ทำได้นั้นยังอยู่ในกลุ่มเล็กๆ ซึ่งบางส่วนหน่วยงานบริหารจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ หรือบพข ได้ให้ทุนไปแล้ว เช่นการพัฒนารถไฟรางเบา รถบรรทุกที่ใช้เชิงพาณิชย์ การมีการเปิดรับข้อเสนอโปรแกรมวิจัยในด้านนี้ เพื่อขอรับทุนจากบพข.รอบใหม่ ในช่วงกลางเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วย จากทางเพจ Facebook อาเซียนสกายไลน์ได้เผยแพร่ข้อมูลที่น่าสนใจดังนี้ครับ เปอร์เซ็นต์ของประชากรที่มีรายได้น้อยกว่า สามจุดสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อวัน หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ของประเทศในอาเซียนในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นสถิติดังนี้ครับ ประเทศที่ไม่มีจำนวนของประชากรที่มีรายได้น้อยกว่า สามจุดสอง เหรียญต่อวัน ได้แก่ บรูไน และสิงคโปร์นะครับ ซึ่งประชากรทั้งหมดมีรายได้มากกว่า สามจุดสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อวัน ประเทศถัดมานะครับที่มีจำนวนประชากร ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือประเทศไทยครับ ซึ่งมีประชากรที่มีรายได้น้อยกว่า สามจุดสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อวันเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถัดมาจะเป็นมาเลเซียครับ มี ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ถัดมาจะเป็นเวียดนาม สามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาจะเป็นอินโดนีเซีย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาจะเป็นเมียนมา สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถัดมาจะเป็นฟิลิปปินส์ ยี่สิบห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาจะเป็นกัมพูชา ยี่สิบหกจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ถัดมาจะเป็นลาว สามสิบหกจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรฐานโลกนะครับ ปี สองห้าสี่ห้า ถึง สองห้าหกสาม ที่ หนึ่งจุดเก้า ดอลลาร์ต่อวัน เกือบทุกประเทศในโลกบรรลุเป้าหมายนี้แล้วนะครับ และตามมาตรฐานสากลใหม่ในปี สองห้าหกสี่ ถึง สองห้าเจ็ดสาม ก็คือ สามจุดสอง ดอลลาร์ต่อวัน ซึ่งมาตรฐานโลกถัดไปจะเป็น สองห้าเจ็ดสาม ถึง สองห้าแปดสาม ก็คือ ห้าจุดห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อวันครับ ซึ่งภายหลังนะครับที่ข้อมูลนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนชาวอาเซียนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ดังนี้ครับ คนแรกคอมเมนต์ว่าตรวจสอบกราฟ หากเวียดนามน่ะอยู่ที่ สามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆ กราฟไม่สูงขนาดนั้น เว้นแต่ว่าจะอยู่ที่ สิบสามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าตัวเลขถูกแต่กราฟน่ะผิด คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ทำไมกราฟของเวียดนามที่ สามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของอินโดนีเซีย คุณไม่เห็นความไร้เหตุผลของกราฟเหรอ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าแผ่นดินมาเลเซียโชคดีขอบใจนะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าภูมิใจในประเทศไทยของเรา คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ยังต้องท้าทายกับความยากจนอีก พัฒนาต่อไป คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าโอเคละครับ เหลือแค่ปรับค่าแรงใหม่ให้สัมพันธ์กับค่าครองชีพ เพราะว่าตอนนี้น่ะมันเริ่มดีดมาเท่ากับค่าแรง คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่านี่คือพนมเปญของกัมพูชา ฉันแน่ใจว่านี่เป็นข้อมูลปลอมของผู้ดูแลระบบของไทยและเวียดนาม ซึ่งภายหลังนะครับ คอมเมนต์นี้ก็มีประชาชนเข้ามาโต้แย้งเป็นจำนวนมาก คนแรกคอมเมนต์ว่าคุณรู้ค่าเฉลี่ยของข้อมูลหรือไม่ ใช่ มันเป็นความจริงที่คนของคุณน่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองหลวงมีชีวิตที่ดี แต่ส่วนที่เหลือล่ะ พวกเขากำลังทุกข์ทรมานจากความยากจนหรือไม่ พวกเขาทั้งหมดน่ะสามารถเข้าถึงบริการสาธารณะเช่นเราได้หรือไม่ ถ้าไม่ใช่น่ะ Data นี้ก็ไม่ใช่ของปลอม ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ากัมพูชาควรนำหน้าไทย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอย่าอคติที่มาเขาก็บอกอยู่ว่าข้อมูลมาจากไหน อย่าจุดๆๆสิ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแต่ทำไม เอช ดี ไอ ของกัมพูชายังไม่ถึง ศูนย์จุดหกศูนย์ศูนย์ ในขณะที่ เอช ดี ไอ ของเวียดนามอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์สาม และของไทยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์ นั่นหมายถึงกัมพูชาพัฒนาน้อยกว่าลาวและติมอร์เลสเต กัมพูชา เอช ดี ไอ สูงกว่ามาตรฐานแอฟริกาเล็กน้อย ในขณะที่ประเทศไทยเป็นมาตรฐานลาตินอเมริกา คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าตึกสูงแต่ประชาชนกัมพูชาส่วนมากยังอยู่ในสลัม บ้านทำจากเศษไม้ ป้ายโฆษณา แถมที่ดินน่ะยังถูกบังคับขายให้กับนายทุนจากจีนจนหมดสิ้น คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าสถิติค่อนข้างยุติธรรมไม่ลำเอียง เมื่อพิจารณาว่าความมั่งคั่งในกัมพูชานั้นกระจุกตัวอยู่รอบๆ ชนชั้นสูง สองสาม คนน่ะที่ปกครองประเทศ จะพบคนชั้นสูงเพียงไม่กี่คน คนส่วนใหญ่ที่มีรายได้ต่ำกว่า เมื่อพิจารณาจากรายได้ต่อหัวและ จี ดี พี ของประเทศ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ฉันรอวันที่ผู้อ้างสิทธิ์ทุกคนน่ะก้าวข้ามจากความยากจนและไม่ได้รับการศึกษา เหตุใดผู้อ้างสิทธิ์นับล้านคนจึงมาเป็นแรงงานคนรับใช้หรือขโมย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าภูมิใจมากกับการเดินทางลดความยากจนของเวียดนาม คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าถ้าประชากรของฟิลิปปินส์มีน้อย ก็อาจจะเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชีย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าข้อมูลแสดงให้เห็นถูกต้อง มีชาวฟิลิปปินส์จำนวนมากที่อาศัยอยู่ในความยากจน ฟิลิปปินส์น่ะต้องการการลงทุนจากต่างประเทศ โดยทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคอมเมนต์นะครับจากชาวอาเซียนที่ได้มาคอมเมนต์เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารนี้ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ